เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นสไตล์ Camry เนี่ยทุกคนก็จะให้ความใหญ่ความหรูหรานะคะ warranty แบตก็ยังเหลืออยู่นะรถปี 2015 นะคะ ก็หมด 2025 นะคะนี่ก็คือจุดที่ใช้แยกไฮบริดธรรมดากับไฮบริดพรีเมียมนะ Camry ในส่วนของตัวรุ่นนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ รถผู้บริหารคันนี้นะคะเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในครอบครัวแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะคันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium ไมล์ 15 ค่ะ ตัวรถเป็นปี 2015 แท้แผ่นเพจแล้วก็จด 2015 ทุกคนจะได้ body รถสีขาวแบบนี้นะคะ สีขาวอมมุกนิดๆนะคะทุกคนไม่เหลืองนะทุกคนแล้วก็ไม่ดูสว่างจ้าจนเกินไปนะสำหรับคันนี้ body รอบคันไม่ต้องพูดถึงค่ะ เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นสไตล์ Camry เนี่ยทุกคนก็จะให้ความใหญ่ความหรูหรานะแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอะตัวรถมีฐานล้อที่ค่อนข้างยาวตามสไตล์รถยนต์ที่เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ยิ่งมากับสีขาวนะคะ แล้วก็หลังคาด้านบนสีดำนะทุกคนก็ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลย เจ้าคันนี้ตอนออกป้ายแดงได้จ่ายประมาณเกือบ2ล้านหรือว่า 2 ล้านเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมเพราะไฮบริดบ้านเรานะคะสำหรับตัว Camry จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะทุกคนจะมีตัวไฮบริดธรรมดานะคะ และก็ตัวไฮบริดพรีเมียมซึ่งพรีเมียมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเอกลักษณ์ประจำกายนะคะ ข้างในด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเอกลักษณ์ประจำกายนั้นคืออะไรนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังคันนี้ก็แอบมีเป็นสเกิร์ตเล็กๆนะทุกคนค่ะที่นะคะเป็นลายคาร์บอนนะหรือว่าลาย Kevlar นะทุกคนแบบนี้มาให้ด้วยนะ ก็เพิ่มความมีมิติให้กับบริเวณด้านหลังของตัวรถค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะเป็นตัว Hybrid Synergy Drive นะคะก็ตามสไตล์ Toyota เลยนะคะมาตรฐาน Toyota กับเซ็นเซอร์รอบคัน และสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะทุกคนก็จะมีมากับพื้นที่เก็บสัมภาระแล้วก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์จะอยู่ด้านหลังนะ รถไฮบริดทุกคันเนี่ยแบตเตอรี่ 12 โวลต์จะอยู่ด้านหลังนะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ด้านหน้าเขาจะต้องติดตัวมอเตอร์เนาะสำหรับการใช้งานในส่วนของตัวระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะทุกคน แล้วก็ warranty แบตก็ยังเหลืออยู่นะ รถปี 2015 นะคะ ก็หมด 2025 นะคะ เราไปก็เอาไปเช็คแบตที่ศูนย์บริการโตโยต้าได้เลย เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ คันนี้นะข้างในมี option อะไรให้บ้างก็จะเต็มตัวท็อปค่ะ Welcome Seat 2ตำแหน่งนะคะ สมมุติวันนี้คุณพ่อขับอยู่ตำแหน่งที่ 1 คุณแม่ขับอยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้วแต่เราจะ setting ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณนะคะด้านขวามือนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวกันลื่นไถลแล้วก็ระบบ ESM นะที่ช่วยเตือนออกนอกเลนแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์รอบคันมีให้แล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงระบบที่ช่วยกะระยะให้รถอยู่ในเลนนะคะ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้าเรียกว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Multi Function นะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะพวงมาลัยทุกคนมันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้แล้วแต่เราตั้งตำแหน่งเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และบริเวณหน้าจอกลางค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่แบบนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าดั้งเดิมเลยนะคะของ Toyota นะ Camry ทุกคนจะได้หน้าจอที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ต่อได้ทั้งในส่วนของตัว Bluetooth Audio นะคะ iPod หรือว่า CD แล้วแต่เราจะเลือกนะคะทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้แอร์จะได้แอร์เป็น Dual แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ แล้วก็คนซ้ายอยากปรับเท่าไหร่ปรับเลย คนขวาอยากปรับเท่าไหร่ก็ปรับเลยแล้วแต่นะ หรือว่าทุกคนจะเลือกเป็นโหมดแอร์ที่เป็นโหมดแอร์ auto ก็ได้นะคะ และอันนี้จะเป็นม่านหลังไฟฟ้าค่ะ Camry ในส่วนของตัวรุ่นนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะม่านหลังไฟฟ้าจะทำงาน 2 ระบบค่ะ ระบบแรกเมื่อเรากดเปิดและกดปิดตรงนี้จากที่บริเวณคนขับ หรือ เราจะเปิดอยู่สมมติเราเปิดอยู่เราเปิดม่านหลังไฟฟ้าอยู่แค่เรานะคะทุกคนเข้าเกียร์ถอยม่านหลังไฟฟ้านะคะก็จะปรับลงให้อัตโนมัติค่ะเพื่อแสดงทัศนวิสัยเวลาที่เราถอยได้ชัดมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวเบาะที่มันเป่าลมร้อนนะคนขับเพราะฉะนั้นโบก็มองว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของการเดินทางไกลได้ดีมากๆเลยนะเป็นเบาะเป่าไม่ใช่ลมร้อนทุกคนเป็นลมเย็นนี่แหละทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างหน้านะเพราะฉะนั้นเจ้าคันนี้ตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องใช้รถในการเดินทางไกลด้วยมากๆเลยนะคะแล้วก็เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ในลักษณะรูปแบบ Tiptronic นะคะเกียร์ B ของ Camry เนี่ยมันคือเกียร์ต่ำนะทุกคนนะ Camry มีเกียร์ B เป็นเกียร์ต่ำนะคะเดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเอ๊ะเกียร์ B คืออะไรเกียร์ B คือเกียร์ต่ำนะคะตรงนี้ก็มาพร้อมกับ wireless charger แบบนี้ค่ะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้เอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูที่บริเวณด้านหลังกันนะคะแล้วก็ด้านหลังมีไฮไลท์ด้วยนะว่าจุดสำคัญของ Camry Hybrid ที่จะแยกระหว่าง Hybrid กับ Hybrid Premium คืออะไรเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยค่ะอันนี้ก็คือจุดที่ใช้แยก Hybrid ธรรมดากับ Hybrid Premium นะข้างหลังตรงนี้นะคะบริเวณที่พนักพิงแขนนะคะเขาจะมีในส่วนของตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับอะไรมันปรับอะไรได้บ้างหนึ่งเลยค่ะปรับเบาะซ้ายขวานะทุกคนให้มันขึ้นให้มันลงได้แล้วแต่เผื่อบางทีมีผู้สูงอายุที่ต้องนั่งในรถนะคะนั่งนานๆอาจจะทำให้เมื่อยได้นะคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะเบาะคู่หน้าก็มีที่เป่าลมนะคะด้านหลังก็สามารถปรับเบาะได้สามารถที่จะนะคะเลือกฟังก์ชันหรือว่าในส่วนของตัวปรับที่วิทยุด้านหน้าได้ด้วยนะคะจากตรงนี้เลยนะทุกคนนะปรับตรงนี้ก็ได้นะคะให้ความเป็นผู้บริหารไปอีกนะคะโหมดการขับขี่อะไรต่างๆเลือกตรงนี้ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ม่านหลังไฟฟ้านะคะเปิดปิดได้จากตรงนี้นะคะอีกหนึ่งตำแหน่งนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระบบปรับอุณหภูมิแอร์นะคะปรับได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าด้านหลังมีแอร์ช่องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พร้อมกับม่านปิดประตูแบบนี้นะก็ต้องบอกเลยนะว่าน่าใช้มากคันนี้เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นหน้ารถกันนะคะว่าเจ้าคันนี้วันนี้โบมีโปรโมชั่นอะไรฝากบ้างไปดูกันเลยค่ะและสุดท้ายนะที่อยากรู้ว่าเจ้า Camry Hybrid Premium คันนี้ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าคันนี้นะหน้าป้ายหน้าร้านขายอยู่ 597,000 ย้ำก่อนนะว่าเจ้าคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะพรีเมียมตัวใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นราคามันจะแพงกว่าตัวไฮบริดธรรมดาทุกคนนะและที่สำคัญวันนี้ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นลดส่วนลดให้สูงสุดถึง 40,000 ค่ะคนขาววันนี้เอาไปที่ราคา 547,000 และผ่อนประมาณ 8-9,000 ต่อสัญญาเท่านั้นและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะทุกคนบัวจะบอกว่าใครที่มาจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวดูในส่วนของตัวบริการประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้นะคะเข้าสู่บริการโตโยต้านะคะ1 ปีหรือว่า 35,000 โลกันเลยทีเดียวใครอยากเป็นเจ้าของ Camry Premium แบบนี้นะคะคนขับก็ขับสบายคนนั่งก็นั่งสบายและยิ่งใครที่มีผู้สูงอายุอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเดินทางใกล้ไกลรับประกันว่าสบายแน่นอนใครสนใจคันนี้นะคะทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าโทรมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ